เศรษฐีหนุ่มก้าวลงจากรถหรูดวงตาของเขาเบิกกว้างเมื่อเห็นหญิงขอทานอุ้มลูกสองคนข้างถนน แต่สิ่งที่ทำให้เขาช็อกยิ่งกว่าคือใบหน้าของเธอคนที่เขาเคยรักที่สุดเธอมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงทำไมเธอถึงตกอยู่ในสภาพนี้แต่ก่อนที่เธอจะหนีไปชายหนุ่มกลับทำสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดและมันทำให้ทุกคนตะลึง แนวถนนที่เต็มไปด้วยเสียงแตรรถและฝูงชนที่เร่งรีบในยามเย็นแสงไฟจากตึกสูงระยิบระยับสะท้อนลงบนผิวถนนที่เปียกชื้นจากฝนที่เพิ่งซาฟ้าหม่นครึ้มบีบคั้นบรรยากาศให้ดูอึดอัดเหมือนลมหายใจที่ขาดช่วงชายหนุ่มในชุดสูทราคาแพงก้าวลงจากรถสปอร์ตคันหรูดวงตาคมกริบกวาดมองไปรอบๆอย่างไม่ใส่ใจนักจนกระทั่งสายตาของเขาหยุดนิ่งอยู่ที่มุมหนึ่งของทางเท้า หญิงสาวผอมซูบในเสื้อผ้าขาดรุ่งริ้นกอดลูกน้อยสองคนไว้แน่นเด็กชายตัวเล็กซบหน้าลงบนไหล่ของแม่ขณะที่เด็กหญิงผู้เป็นพี่ดูเหมือนจะพยายามปลอบโยนน้องท่ามกลางผู้คนที่เดินผ่านไปมาอย่างไม่ใยดีใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยคราบน้ำตาและความเหนื่อยล้าแต่สิ่งที่ทำให้ชายหนุ่มต้องหยุดนิ่งไม่ใช่ความเวทนาหากเป็นความรู้สึกบางอย่างที่กระแทกเข้ากลางอกเหมือนภาพฝันร้ายที่ผุดขึ้นจากส่วนลึกของความทรงจำเป็นไปไม่ได้เขาพึมพำเบาๆร่างกายชาวาบเหมือนถูกปล่อยลงในทะเลน้ำแข็งขาทั้งสองข้างแทบไม่มีแรงก้าวต่อหัวใจของเขาเต้นรัวไม่เป็นจังหวะ หญิงสาวเงยหน้าขึ้นช้าๆดวงตาที่ยังแดงช้ำสบตากับเขาโดยบังเอิญภาพในอดีตพุ่งเข้ามาเหมือนพายุหมุนหญิงสาวคนนั้นเธอไม่ควรจะอยู่ที่นี่ไม่ควรจะกลายเป็นแบบนี้ คุณเสียงแหบพร่าเล็ดรอดจากริมฝีปากของเธอ ชายหนุ่มรู้สึกเหมือนทุกอย่างรอบตัวหยุดนิ่งเสียงรถเสียงฝูงชนเสียงลมหายใจของตัวเองทุกสิ่งทุกอย่างเงียบงันไปหมดมีเพียงเสียงหัวใจของเขาที่ดังก้องอยู่ในโสตประสาท เธอคือคนที่เขาเคยทอดทิ้งคนที่เขาเคยหันหลังให้คนที่ครั้งหนึ่งเคย ราวกับโลกทั้งใบบีบอัดเข้าหากันแทบระเบิดชายหนุ่มยืนนิ่งตัวแข็งทื่อเหมือนถูกแช่แข็งกลางพายุหิมะเสียงหัวใจของเขาเต้นโครมครามสายตายังคงจับจ้องไปที่หญิงสาวตรงหน้าดวงตาคู่นั้นเคยเปล่งประกายงดงามแต่บัดนี้กลับเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความสิ้นหวังเส้นผมที่เคยเงางามของเธอดูยุ่งเหยิงและซีดจางไปตามกาลเวลาร่างกายที่เคยเปล่งปลั่งบัดนี้เหลือเพียงเงาของอดีต เธอคนนั้นคนที่เขาเคยรักคนที่เขาเคยสาบานว่าจะดูแลแต่เขากลับทอดทิ้งเธอไปเพื่อไล่ตามความฝันเพื่อความสำเร็จเพื่อเงินทองและอำนาจใบหน้าของเขาเริ่มร้อนเผามือสั่นระริกความรู้สึกผิดแล่นขึ้นมาจนแทบทำให้เขาหายใจไม่ออก เด็กชายที่อยู่ในอ้อมแขนของเธอขยับตัวเล็กน้อยก่อนจะเงยหน้าขึ้นมองดวงตากลมโตของเด็กน้อยสบกับเขาความคล้ายคลึงกันระหว่างใบหน้านั้นกับเขาเองทำให้ชายหนุ่มสะอึกความรู้สึกบางอย่างบีบรัดหัวใจเขาอย่างแรง เด็กคนนี้เสียงของเขาเบาหวิวแทบไม่ได้ยิน หญิงสาวกัดริมฝีปากแน่นน้ำตาคลอหน่วยเธอกอดลูกไว้แน่นกว่าเดิมสายตาของเธอเต็มไปด้วยความเจ็บปวดความโกรธและความเสียใจทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเคยคิดว่าเป็นอดีตได้ย้อนกลับมาหลอกหลอนเขาอีกครั้งภาพในอดีตพรั่งพรูเข้ามาในความคิดทั้งรอยยิ้มของเธอคำสัญญาของเขาและวันที่เขาเดินจากไปโดยไม่แม้แต่จะหันกลับมามอง ทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่เสียงของเขาแหบพร่า เธอหัวเราะเบาๆแต่ในดวงตานั้นเต็มไปด้วยความขมขื่นนายมีเวลาสนใจเรื่องพวกนี้ด้วยเหรอ คำพูดของเธอเหมือนมีดที่กรีดลงบนหัวใจของเขาเขารู้ว่าเธอมีสิทธิ์ที่จะโกรธเธอมีสิทธิ์ที่จะเกลียดเขาแต่สิ่งที่เขาไม่สามารถยอมรับได้คือภาพของเธอที่นั่งอยู่ตรงนี้อิดโรยอ่อนล้าและพ่ายแพ้ต่อโชคชะตาเขาค่อยๆย่อตัวลงตรงหน้าเธอดวงตาเต็มไปด้วยคำถามมากมายแต่ไม่มีคำใดสามารถเอ่ยออกมาได้ เด็กสองคนนี้เป็นลูกของฉันใช่ไหมเขาถามเสียงสั่น เธอไม่ตอบเพียงแต่ดึงเด็กทั้งสองเข้ามากอดแน่นขึ้นเหมือนกลัวว่าเขาจะพรากพวกเขาไปเด็กหญิงตัวน้อยจ้องมองเขาด้วยสายตาหวาดระแวงแต่ก็เต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็นเธออายุไม่น่าจะเกินห้าหรือหกขวบ แม่คะคนนี้เป็นใครเหรอเด็กหญิงถามเบา ฮ่าฮ่า หญิงสาวหลับตาลงแน่นสูดลมหายใจลึกก่อนจะเปิดเปลือกตาขึ้นมาใหม่ เขาเป็นแค่คนรู้จักของแม่ คำตอบนั้นเหมือนมีดที่กรีดลึกลงไปในหัวใจของเขาเขารู้สึกเหมือนถูกทุบด้วยค้อนหนักๆหายใจติดขัดเขาต้องการจะพูดอะไรบางอย่างแต่ทุกคำกลืนหายไปในลำคอภาพของหญิงสาวที่เขาเคยรักและเด็กทั้งสองที่มีใบหน้าคล้ายเขาราวกับภาพสะท้อนทำให้ความรู้สึกผิดถาโถมเข้ามาอย่างรุนแรง ฟังฉันนะเขาพยายามควบคุมเสียงตัวเองไม่ให้สั่นฉันฉันขอโทษฉันรู้ว่ามันสายไปแล้วแต่ให้ฉันได้ช่วยเธอกับลูกๆเธอ หญิงสาวเงยหน้าขึ้นมองเขาสีหน้าเย็นชาเต็มไปด้วยความไม่ไว้วางใจช่วยงั้นเหรอนายจะช่วยฉันทำไม ในเมื่อเมื่อก่อนนายเลือกทิ้งฉันไป เขาเม้มริมฝีปากแน่นมือกำแน่นจนเล็บจิกลงบนฝ่ามือเขาอยากจะย้อนเวลากลับไปอยากจะเลือกเส้นทางที่แตกต่างไปจากเดิมแต่มันเป็นไปไม่ได้สิ่งเดียวที่เขาทำได้ตอนนี้คือแก้ไขมัน ฉันรู้ว่ามันไม่มีทางลบล้างสิ่งที่ฉันทำได้แต่ฉันไม่อาจยืนมองเธอกับลูกอยู่แบบนี้เขาเอื้อมมือไปหมายจะจับมือเธอแต่เธอกลับดึงมือกลับทันที อย่ามาแตะต้องฉันเธอพูดด้วยเสียงเย็นชานายไม่มีสิทธิ์มายุ่งกับชีวิตของฉันอีกแล้ว เด็กชายตัวเล็กขยับตัวในอ้อมแขนของเธอจ้องมองเขาด้วยดวงตากลมโตดวงตาที่สะท้อนภาพของเขาเองออกมาเหมือนกระจกเสียงฝีเท้าของผู้คนยังคงดำเนินต่อไปรอบตัวพวกเขาแต่สำหรับชายหนุ่มโลกทั้งใบกลับเงียบงันเขารู้สึกเหมือนกำลังจมลงไปในบึงลึกที่ไม่มีทางออก หญิงสาวลุกขึ้นยืนอุ้มเด็กชายไว้ในบอกส่วนเด็กหญิงจับชายเสื้อของแม่แน่นเธอกำลังจะเดินจากไปกำลังจะหายไปจากชีวิตเขาอีกครั้งและเขารู้ว่าหากปล่อยให้เธอไปในครั้งนี้เขาอาจจะไม่มีโอกาสได้พบเธออีก เดี๋ยวก่อนเขาพูดเสียงดังขึ้นดวงตาวุบไหวไปด้วยความรู้สึกหลากหลายฉันจะไม่ปล่อยให้เธอไปอีกแล้ว หญิงสาวชะงักฝีเท้าหยุดนิ่งแต่เธอไม่หันกลับมา นายไม่มีสิทธิ์เธอพูดเสียงเบา ฉันมีเขาตอบหนักแน่นกว่าเดิมถ้าเด็กพวกนี้เป็นลูกของฉันฉันมีสิทธิ์ หญิงสาวกัดริมฝีปากแน่นหัวใจเต้นแรงเธอรู้ว่าเขาไม่ใช่คนที่จะยอมแพ้ง่ายๆและเธอเองก็ไม่มีแรงจะต่อสู้กับเขาอีกต่อไป เธอหันกลับมาดวงตาเต็มไปด้วยความลังเลและความเจ็บปวด นายต้องการอะไร ชายหนุ่มมองเธอสายตาแน่วแน่ ฉันต้องการครอบครัวของฉันคืน หญิงสาวจ้องมองเขาราวกับกำลังพยายามอ่านความคิดของเขาแต่สิ่งที่เธอเห็นคือดวงตาที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นไม่ใช่ดวงตาของคนที่แค่รู้สึกผิดชั่วคราวหรือคิดจะทำดีเพื่อชดเชยความผิดพลาดเขาเอื้อมมือไปข้างหน้าแต่เธอก้าวถอยหลังโดยอัตโนมัติหัวใจของเธอเต้นแรงไม่ใช่เพราะความตื่นเต้นแต่เป็นเพราะความหวาดระแวง นายต้องการอะไรเธอถามอีกครั้งคราวนี้น้ำเสียงเย็นเยียบกว่าก่อนหน้านี้ ฉันต้องการให้เธอกับลูกไปกับฉันชายหนุ่มพูดโดยไม่ลังเลฉันจะไม่ยอมให้เธอต้องใช้ชีวิตแบบนี้อีกฉันมีเงินฉันมีอำนาจฉันสามารถทำให้เธอกลับไปมีชีวิตที่ดีกว่านี้ได้ หญิงสาวหัวเราะเบาๆแต่เป็นเสียงหัวเราะที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดตอนนี้นายอยากช่วยฉันงั้นเหรอตอนที่ฉันต้องการนายมากที่สุดนายอยู่ที่ไหน คำพูดของเธอเหมือนมีดกรีดลึกลงไปในใจของเขาเขาอยากจะตอบเขาอยากจะบอกว่าเขาเสียใจแต่เขารู้ดีว่าคำขอโทษของเขาไม่มีค่าพอที่จะลบล้างสิ่งที่เขาทำไปแล้ว ฉันอาจจะไม่สามารถย้อนเวลากลับไปเปลี่ยนแปลงอดีตได้เขาพูดช้าๆแต่ฉันสามารถเปลี่ยนอนาคตได้ขอแค่เธอให้โอกาสฉัน เธอส่ายหัวดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตาที่เธอพยายามกลั้นไว้ฉันไม่ต้องการเงินของนายฉันไม่ต้องการความสงสารของนายฉันใช้ชีวิตของฉันมาได้โดยไม่มีนายและฉันก็จะทำต่อไป ชายหนุ่มเม้มริมฝีปากแน่นเขาไม่เคยรู้สึกสิ้นหวังเท่านี้มาก่อน เขาสามารถซื้อทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้ได้แต่สิ่งเดียวที่เขาต้องการมากที่สุดตอนนี้กลับอยู่ไกลเกินเอื้อมหญิงสาวก้าวถอยหลังอีกครั้งเตรียมจะเดินจากไปแต่ครั้งนี้เขาไม่ยอมให้เธอจากไปง่ายๆเขาก้าวไปขวางหน้าเธอดวงตาสบกันอีกครั้งและในวินาทีนั้นเขาเห็นบางอย่างในดวงตาของเธอไม่ใช่แค่ความโกรธไม่ใช่แค่ความเสียใจแต่เป็นบางอย่างที่ซ่อนลึกอยู่ใต้ความเจ็บปวด เธอยังรักฉันอยู่ใช่ไหมเขาถามเสียงเบา หญิงสาวเบิกตากว้างดวงตาของเธอสั่นไหวราวกับพายุที่กำลังโหมกระหน่ำอย่ามาพูดอะไรบ้าๆเธอพยายามพูดให้หนักแน่นแต่เสียงของเธอสั่นเล็กน้อย ถ้าเธอเกลียดฉันจริงๆเธอคงไม่เสียใจขนาดนี้เขาพูดต่อไปโดยไม่ปล่อยให้เธอมีโอกาสขัดจังหวะเธอคงไม่หลบหน้าฉันแบบนี้เธอคงไม่พยายามหนีไปโดยไม่ให้ฉันมีโอกาสอธิบาย นายมันเห็นแก่ตัวเธอตะโกนออกมานายทิ้งฉันไปทิ้งฉันไว้คนเดียวทิ้งให้ฉันต้องเลี้ยงลูกเพียงลำพังโดยไม่มีอะไรติดตัวแม้แต่บาทเดียวแล้วตอนนี้นายกลับมาพูดถึงเรื่องความรักนายไม่มีสิทธิ์ เขาเงียบไปชั่วขณะคำพูดของเธอเจ็บปวดแต่ก็เป็นความจริงทั้งหมด เธอพูดถูกฉันไม่มีสิทธิ์แต่ฉันจะไม่ยอมแพ้เขาพูดเสียงหนักแน่นฉันจะไม่ยอมให้เธอหายไปจากชีวิตฉันอีก หญิงสาวหายใจแรงร่างกายของเธอสั่นไหวเด็กหญิงตัวน้อยมองแม่ของเธอก่อนจะเงยหน้ามองชายหนุ่มคุณเป็นใครกันแน่ ชายหนุ่มมองเด็กหญิงคนนั้นด้วยสายตาที่อ่อนโยนหัวใจของเขาเต้นแรงเมื่อเห็นใบหน้าของเธอที่ละม้ายคล้ายกับผู้หญิงที่เขารัก ฉันคือพ่อของเธอ หญิงสาวเบิกตากว้างเธอไม่เคยบอกลูกๆว่าพ่อของพวกเขาคือใครไม่เคยบอกว่าชายคนนั้นจากไปเพราะอะไรและเธอไม่ต้องการให้ลูกต้องมารับรู้เรื่องราวอันเจ็บปวดในอดีต อย่ามาหลอกเด็กเธอพูดเสียงแข็งนายไม่มีสิทธิ์พูดแบบนั้น ฉันพูดความจริงเขาตอบกลับอย่างหนักแน่นและฉันจะพิสูจน์ให้เธอเห็นว่าฉันจะไม่ทอดทิ้งพวกเธออีก หญิงสาวกัดริมฝีปากแน่นเธออยากจะเชื่ออยากจะมีความหวังแต่เธอก็รู้ดีว่าความหวังมักจะนำมาซึ่งความผิดหวังเสมอ นายไม่มีวันเปลี่ยนไปหรอกเธอกระซิบเบาๆชายหนุ่มจ้องมองเธอด้วยสายตาที่แน่วแน่เธอคิดผิด แม่คะเด็กหญิงพูดขึ้นมาด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความสับสนเขาคือพ่อของหนูจริงๆเหรอ หญิงสาวเม้มปากแน่นไม่ตอบ ชายหนุ่มย่อตัวลงมองเข้าไปในดวงตาของเด็กหญิงใช่พ่อขอโทษที่ไม่ได้อยู่กับหนูตั้งแต่แรกแต่พ่ออยากจะแก้ไขมัน เด็กหญิงลังเลก่อนจะหันไปมองแม่ของเธอแม่คะเราจะไปกับเขาไหม หญิงสาวกำมือแน่นเธอไม่รู้ว่าควรจะตอบว่าอะไร ชายหนุ่มรู้ว่านี่คือช่วงเวลาสำคัญเขาต้องทำอะไรบางอย่างก่อนที่เธอจะตัดสินใจเดินจากไปตลอดกาล เขาควักกุญแจรถออกมายื่นให้เธอขึ้นรถเถอะ หญิงสาวมองกุญแจในมือของเขาแล้วเงยหน้าขึ้นมองเขาอีกครั้ง นายกำลังพยายามซื้อฉันอีกครั้งใช่ไหม ไม่ฉันแค่ต้องการให้เธอเชื่อใจฉันอีกครั้ง เธอเงียบไปหัวใจของเธอเต้นแรงเธอรู้ว่าถ้าหากก้าวขึ้นรถคันนั้นชีวิตของเธอจะเปลี่ยนไปตลอดกาลแต่เธอควรจะเชื่อเขาอีกครั้งหรือไม่ มือของเธอสั่นไหวเธอไม่รู้ว่าคำตอบของเธอคืออะไรแต่ก่อนที่เธอจะได้ตัดสินใจบางอย่างก็เกิดเสียงดังขึ้นจากด้านหลัง เสียงตะโกนเสียงล้อรถเบรกกระทันหันและเสียงกรีดร้องของผู้คน ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากจนไม่มีใครทันตั้งตัว เสียงล้อรถเสียดสีกับถนนทำให้ทุกคนสะดุ้งหญิงสาวรีบกอดลูกแน่นดวงตาเบิกกว้างด้วยความตื่นตระหนกรถคันหนึ่งพุ่งเข้ามาใกล้ราวกับควบคุมไม่ได้คนรอบข้างแตกตื่นเสียงร้องระงมดังไปทั่ว ชายหนุ่มพุ่งเข้าหาเธอโดยสัญชาตญาณแขนแข็งแรงของเขาคว้าร่างเธอและเด็กๆไว้ก่อนจะกระชากพวกเขาหลบไปด้านข้างรถคันนั้นวิ่งเลยไปเพียงเสี้ยววินาทีพร้อมกับเสียงกระแทกดังสนั่นมันพุ่งชนเข้ากับเสาไฟฟ้าจนกระจกแตกกระจายเศษกระจกปลิวว่อน เธอหายใจหอบตัวสั่นสะท้านแขนยังคงโอบกอดลูกแน่นเด็กชายเริ่มร้องไห้เสียงดังเด็กหญิงกอดแม่ไว้แน่นพลางมองรอบตัวอย่างหวาดกลัว ชายหนุ่มไม่ปล่อยเธอออกจากอ้อมแขนเขากระชับเธอไว้แน่นรู้สึกได้ถึงร่างกายของเธอที่ยังคงสั่นไหวเธอรู้สึกได้ถึงหัวใจของเขาที่เต้นแรงอย่างบ้าคลั่ง คนเริ่มมุงดูเหตุการณ์บางคนวิ่งไปดูคนขับรถที่หมดสติอยู่หลังพวงมาลัยหญิงสาวผลักเขาออกเบาๆเงยหน้ามองเขาสายตาของเธอเต็มไปด้วยความสับสนความกลัวและความรู้สึกที่เธอไม่อยากยอมรับ เธอเป็นอะไรไหมเขาถามเสียงสั่นดวงตาจับจ้องเธอไม่ละไปไหน เธอหายใจแรงก่อนจะพยักหน้าฉันไม่เป็นไร เด็กๆล่ะเขาหันไปมองเด็กทั้งสองเด็กหญิงยังคงตัวสั่นแต่เธอก็พยายามกลั้นน้ำตาไว้เด็กชายยังคงร้องไห้ไม่หยุด เธอลูบหัวลูกเบาๆพยายามปลอบพวกเขาพวกเขาปลอดภัย เขาหลับตาลงชั่วขณะเพื่อสงบสติอารมณ์ก่อนจะลืมตาขึ้นมาใหม่ไปจากที่นี่กันเถอะ เธอชะงักดวงตาฉายแววลังเลก่อนหน้านี้เธอมั่นใจว่าเธอจะไม่ไปกับเขาเธอไม่เชื่อใจเขาไม่ต้องการให้เขากลับเข้ามาในชีวิตอีกแต่เหตุการณ์เมื่อครู่ทำให้เธอหวั่นไหวเขายังคงเป็นคนที่ปกป้องเธอเสมอแม้เวลาจะผ่านไป เธอเม้มริมฝีปากแน่นรู้ว่าถ้าเธอปฏิเสธเขาตอนนี้เธออาจจะไม่มีโอกาสอีกเขาอาจจะเดินจากไปจริงๆครั้งนี้อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เธอจะได้เห็นเขา นายต้องการอะไรจากฉันกันแน่เธอถามเสียงเบา เขามองเข้าไปในดวงตาของเธอก่อนจะตอบกลับอย่างหนักแน่นฉันต้องการให้เธอเชื่อใจฉันอีกครั้ง เธอกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบากใจหนึ่งอยากจะปฏิเสธแต่อีกใจกลับอยากจะเชื่อว่าเขาอาจจะเปลี่ยนไปแล้วจริงๆขึ้นรถเถอะเขาพูดอีกครั้ง เธอก้มลงมองลูกๆที่ยังคงกอดเธอแน่นหัวใจของเธอสั่นไหวเธอไม่แน่ใจว่าเธอกำลังตัดสินใจถูกหรือผิดแต่เธอรู้ว่าถ้าเธอยังคงยืนอยู่ที่นี่เธออาจจะต้องใช้ชีวิตแบบนี้ต่อไปตลอดกาล เธอสูดลมหายใจเข้าลึกๆแล้วค่อยๆพยักหน้า ชายหนุ่มมองเธอด้วยความตกตะลึงเล็กน้อยเขาไม่ได้คาดหวังว่าเธอจะตอบตกลงเร็วขนาดนี้เขารีบเดินไปเปิดประตูรถให้เธอและเด็กๆหญิงสาวก้าวขึ้นรถพร้อมกับลูกๆและทันทีที่ประตูปิดลงหัวใจของเธอก็เต้นรัวเร็วขึ้นกว่าเดิม เธอไม่รู้ว่าตัวเองกำลังก้าวเข้าสู่เส้นทางแบบไหนแต่เธอรู้เพียงอย่างเดียวนี้อาจเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตที่เธอไม่สามารถหันหลังกลับไปได้อีก รถแล่นออกจากริมถนนอย่างช้าๆทิ้งไว้เพียงสายตาของผู้คนที่ยังคงจับจ้องด้วยความสงสัยและตกตะลึงภายในรถเงียบกริบมีเพียงเสียงลมหายใจหนักๆของทุกคนหญิงสาวมองออกไปนอกหน้าต่างดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความคิดสับสนเธอเพิ่งตัดสินใจครั้งใหญ่ในชีวิตทั้งๆที่เธอเคยสาบานว่าจะไม่ยอมให้เขาเข้ามาในชีวิตของเธออีก แต่ตอนนี้เธอนั่งอยู่ตรงนี้พร้อมกับลูกๆและชายคนที่เธอเคยรักที่สุด ชายหนุ่มเหลือบมองเธอเป็นระยะก่อนจะพยายามทำลายความเงียบเธออยากไปไหน หญิงสาวหันกลับมามองเขาแวบหนึ่งก่อนจะกอดลูกแน่นขึ้นแล้วนายคิดจะพาเราไปไหน บ้านของฉันเขาตอบเสียงหนักแน่นที่ที่พวกเธอควรจะได้อยู่ไม่ใช่ข้างถนนไม่ใช่ท่ามกลางความเหน็บหนาว เธอหัวเราะเบาๆแต่เป็นเสียงหัวเราะที่เต็มไปด้วยความเยาะหยันนายคิดว่าทุกอย่างจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้เหรอ เขาหันมามองเธอจริงจังฉันไม่ได้คิดแบบนั้นฉันรู้ว่าฉันต้องใช้เวลาพิสูจน์ตัวเอง เด็กหญิงที่นั่งเงียบมาตลอดเริ่มขับตัวแม่คะถ้าพ่ออยากให้เรามีที่อยู่ดีๆหนูว่าเราควรลองดูนะ หญิงสาวชะงักหัวใจของเธอเต้นแรงขึ้นเด็กหญิงของเธอเติบโตมาโดยไม่มีพ่อเธอรู้ดีว่าเด็กคนนี้ต้องการความรักจากพ่อมากแค่ไหนแต่เธอก็กลัวเธอกลัวว่าถ้าเธอเชื่อใจเขาอีกครั้งสุดท้ายเธออาจจะต้องเผชิญกับความผิดหวังซ้ำรอยเดิม รถแล่นไปตามถนนจนกระทั่งถึงคฤหาสน์หลังใหญ่ที่ตั้งตระหง่านอยู่ท่ามกลางแสงไฟยามค่ำคืนหญิงสาวเบิกตากว้างเล็กน้อยแม้ว่าเธอจะพยายามเก็บอาการเธอเคยเห็นสถานที่แบบนี้จากระยะไกลแต่เธอไม่เคยคิดว่าตัวเองจะได้เข้ามาอยู่ในที่แบบนี้อีก ชายหนุ่มลงจากรถก่อนจะเดินมาเปิดประตูให้เธอและลูกๆไปกันเถอะ หญิงสาวลังเลแต่เมื่อเห็นสายตาของลูกเธอก็รู้ว่าตัวเองไม่มีทางเลือกเธอพาลูกๆลงจากรถและก้าวเข้าไปในคฤหาสน์หลังโตพื้นหินอ่อนเย็นเฉียบเสียงรองเท้าของพวกเขาดังก้องไปทั่วโถงกว้างข้ารับใช้ในบ้านต่างมองพวกเขาด้วยความประหลาดใจ ที่นี่จะเป็นบ้านของพวกเธอชายหนุ่มกล่าวเธอไม่ต้องกังวลอะไรทั้งนั้น เธอยืนนิ่งอยู่กลางห้องโถงกำมือแน่นนายคิดว่าการให้บ้านหลังใหญ่หรือเงินทองจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นเหรอ เขามองเธอดวงตาของเขามีแววเจ็บปวดฉันรู้ว่ามันไม่พอ ฉันรู้ว่าฉันไม่สามารถซื้อความเชื่อใจของเธอได้ เธอถอนหายใจยาวเธออยากจะพูดว่าเธอไม่ต้องการอะไรจากเขาแต่ในใจลึกๆเธอรู้ดีว่าเธอแค่กลัวกลัวว่าถ้าเธอยอมรับสิ่งที่เขาเสนอให้มันอาจจะหมายความว่าเธอยังมีเยื่อใยอยู่ วันเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วหญิงสาวและลูกๆปรับตัวกับชีวิตใหม่ที่มีความสะดวกสบายมากขึ้นเด็กๆเริ่มมีรอยยิ้มมากขึ้นเด็กหญิงดูตื่นเต้นกับของเล่นและเสื้อผ้าสวยๆส่วนเด็กชายที่เคยหวาดกลัวก็เริ่มเปิดใจให้ชายหนุ่มมากขึ้น แต่สำหรับเธอแล้วมันไม่ง่ายเลยเธอพยายามรักษาระยะห่างระหว่างเธอกับเขาแม้ว่าเขาจะพยายามเข้ามาดูแลเอาใจใส่เธอมากแค่ไหนก็ตามเขาคอยอยู่เคียงข้างคอยช่วยเหลือในทุกๆเรื่องแต่เธอก็ยังไม่แน่ใจว่าเธอควรจะเชื่อใจเขาหรือเปล่า คืนหนึ่งขณะที่เธอกำลังเดินเล่นอยู่ในสวนเธอพบชายหนุ่มยืนอยู่ตรงระเบียงมองออกไปยังท้องฟ้าใบหน้าของเขาดูเคร่งเครียดราวกับกำลังต่อสู้กับบางสิ่งในใจ นายไม่ต้องทำแบบนี้หรอกเธอพูดขึ้น เขาหันมามองเธอหมายถึงอะไร นายไม่จำเป็นต้องพยายามพิสูจน์อะไรให้ฉันเห็นอีกแล้ว เขายิ้มจางๆแล้วเธอเชื่อใจฉันหรือยัง เธอเม้มริมฝีปากก่อนจะพูดช้าๆฉันไม่รู้ เขาถอนหายใจเงียบๆฉันไม่โทษเธอหรอกที่เธอยังลังเลแต่ฉันจะไม่หยุดพยายาม เธอจ้องเข้าไปในดวงตาของเขาแล้วเธอก็เห็นมันความจริงใจความเจ็บปวดและความรักที่เขามีให้เธอและลูกๆเธอไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรเธอไม่รู้ว่าเธอควรเสี่ยงอีกครั้งไหมแต่เธอรู้เพียงอย่างเดียวช่วงเวลานี้หัวใจของเธอเริ่มเปิดกว้างขึ้นทีละนิด และบางทีแค่บางทีเธออาจจะยอมให้เขาได้พิสูจน์ตัวเองอีกครั้ง